สวัสดีค่ะ สวยทำเองได้สไตล์ซาลอนมาเจอกันอีกครั้งนะคะ หลังจากที่ไม่ได้อัปเดตคลิปเลยเป็นเวลาน่าจะสองปีเนาะ สองปีที่ไม่ได้เจอกันเลย สองปีที่ไม่ได้ลงคลิปเลยนะคะ วันนี้ก็จริงๆก็ไม่รู้หรอกว่าเพื่อนๆจะคิดถึงหรือเปล่า แต่ว่าอยากจะคุย อยากจะคุยเพราะว่าสองปี สองปีที่ไม่ได้มาเนี่ย อยาก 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 อยากเล่าเรื่องว่า เอ้ย เราไปทำอะไรอยู่ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆแล้วเกดเนี่ย เนื่องด้วยมันภาวะโควิดเนาะ แฟนเกดก็เป็นชาวต่างชาติ แล้วก็คบกันมาได้หลายปีแล้ว แต่ว่าไม่ได้ ไม่ได้คิดว่าจะไปอยู่ประเทศเขาสักทีจนมาถึง อ่า โควิดนี่แหละ ร้านมัน ร้านมันก็อยู่ได้นะ แต่ว่าเนาะ พอดีว่าลูกอะ ลูกชายจะเข้ามหาลัย ซึ่งเราจะต้องทำการเตรียมความพร้อมทางด้านทรัพย์ไว้นะคะ จึงตัดสินใจว่า เฮ้ย เดินทางไปดูซิ ยังไม่เคยไปอยู่เลย ก็เลยลองไปดู แฟนอยู่ที่ฝรั่งเศสนะคะ เก๋ก็เลยลองไป ก็ไปแล้วถามว่ามันโอเคไหม มันก็โอเคนะ มัน คือข้อดีของการเป็นช่างเสริมสวยก็คือเราไม่ ไม่กลัวคนแปลกหน้าถูก ถูกต้องไหมคะ เพราะเรา เราทำงานในด้านการบริการเนี่ยค่ะ เรามี Service Mind เนาะ Service Mind คือเราก็เลยทำให้พอเราทำงานอยู่จุดตรงนี้เราก็เลยไม่ มันไม่ยากเลยสำหรับการที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะ ไปนู่น สิ่งแรกที่ต้องทำก็คือต้องไปเรียนนะคะ ไปเรียน ไปเรียน ไปเรียนภาษา แต่ว่าปีแรกที่เกดไปเนี่ย เนื่องมันอยู่ในสภาสถานะอะไรนะ โควิดนี่แหละ เขาก็เลยยังไม่เรียนกัน เกดก็เลยไปทำงานก่อน ก็ ก็โชคดี โชคดีไปที่ว่าได้ทำงานกับร้านของน้องคนไทยนะคะ ก็ไปช่วยเขาใน ในครัวนะคะ ก็ ก็โอเค ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดี ก็น้องเขาเป็นคนเก่งนะคะ น้องเขาเป็นคนเก่งทำทุกอย่าง ครีเอททุกอย่าง แล้วก็แฟนของน้องเขาเนี่ยเป็นคนขยัน มีภาวะผู้นำค่อนข้าง ค่อนข้างสูง ค่อนข้างสูง แล้วก็มีความบ้างานด้วย คือร้านก็เลยประสบความสำเร็จนะ ลูกค้าเยอะมาก อืม แต่สิ่งที่ แต่สิ่งที่ แต่บอกก่อนว่าตอนนี้เกดไม่ได้ทำร้านน้องเขาแล้วนะคะ เพราะว่าเกดเนี่ยออกไปทำร้าน อ่า เกดเนี่ยลาออก เพื่อที่จะไปทำโรงแรมนะคะ เหตุผลที่ไปทำโรงแรมเพราะว่า คือตอนทำงานกับที่ร้านอาหารไทยเนี่ยมันขายดีมาก แล้วเกดมี มีเจ็บข้อมือ ก็ไปหาหมอ ตอนแรกคิดว่าเป็นเดอกาแวงเขาบอกเป็นเดอกาแวงอะไรตั้งนั้นแต่ว่ามันเป็นโรคประจำของคนที่ทำงานในครัวนะคะ เพราะว่ามันต้องใช้ไอ้นี่เนาะ ต้องใช้ข้อมืออย่างเงี้ย คือพอไปหาหมอหมอก็บอกว่า ก็คือต้องผ่าตัด ต้องผ่าตัดเส้นเอ็น ซึ่งเกดกลัวมาก ก็เลยบอกว่าถ้าผ่าตัดก็คือเราก็ทำงานไม่ได้เลยถูกต้องไหมคะ แล้วก็หมอก็บอกว่า แล้วก็หมอก็ไม่ไม่รับไม่รับประกันว่าการทำงานของมือหลังจากที่ผ่าตัดเนี่ย มันจะได้กี่เปอร์เซ็นต์ ก็คือมันเกินห้าสิบแหละ แต่ไม่รู้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์ พอหมอพูดอย่างนั้นก็ไม่อยากทำแล้วอะ ก็คือก็ถามหมอว่าเราต้องทำยังไง หมอก็บอกว่าก็เปลี่ยนอาชีพ ก็คือก็ก็เป็นต้นตอของการที่ต้องเปลี่ยนไปทำงานโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พอไปทำงานโรงแรมด้วยความที่หนึ่งเราไม่ได้ภาษา แต่เราพูดภาษาอังกฤษได้ พอพูดภาษาอังกฤษได้ในระดับพื้นฐาน สื่อสารเข้าใจนะคะ อันนี้พิสูจน์ได้ว่าภาษาอังกฤษสำคัญนะคะ ไม่ว่าไปอยู่ ในประเทศไหนซีซีกมุมโลกไหน ถ้าคุณพูดภาษาอังกฤษได้คุณมีโอกาส เนาะ ก็ไปทำงานที่โรงแรม โรงแรมแรกที่โรงแรมแรกที่ทำก็คือ Marriott Marriott นะคะ เป็นโรงแรมที่ก็มีทั่วโลกนะ ก็มีทั่วโลก ฉะนั้น ก็ไปทำเป็นก็คือการการจ้างงานของฝรั่งเศสเนี่ย เขาจะ จ้างเป็นระยะสั้นระยะเวลา เพราะว่าเขาจะเปิดช่วง high season แล้วก็จะมีพนักงานประจำ full time ก็คือไม่กี่คน เพราะว่างานมันก็จะยุ่งเฉพาะช่วงที่หน้า high season เท่านั้นเอง เกดก็ไปทำงานตรงนั้นนะคะ ก็ทำอยู่ประมาณ หก เดือน หก เดือน พอถึงช่วงที่ low season เนี่ยค่ะ เกดก็กลับมาเมืองไทย กลับมาพัก กลับมาพัก กลับมาพักประมาณ ปีที่แล้วกลับมาพักแค่สองเดือนนะ ไม่ถึงสองเดือน เดือน เดือนนิดๆ ก็รีบกลับเพราะว่า คือ ตอนที่เกดมาพักเนี่ย พอเราจบสัญญาแล้ว พอเรามาพักเราก็ยังต้อง เราเกดยังได้เงินเดือนอยู่นะคะ แต่ได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือน นี่ก็คือเป็นสิทธิพิเศษของคนที่ทำงานที่นู่นนะคะ ก็แต่ว่าเป็นปีแรกที่ ที่ ที่เกดยื่นขอ ขอเงินว่างงาน ก็คือ ก็คือทาง ทางสำนักงานและทางแรงงานเนี่ยเขาก็ เกดไม่รู้ว่าเขาจะต้องให้เกดไปสกงสแกนอะไรเงี้ยเกดไม่รู้ไงเพราะมันเป็นครั้งแรกก็เลยกลับมาพักก่อน ทีนี้พอถึงเวลาที่เงินจะเข้าแต่ว่าเงินไม่เข้า ก็มันก็มีอีเมลมาบอกเราว่าคุณต้องไปสแกนสแกนนะเพื่อเป็นการคือคือที่นู่นน่ะเราต้องพูดว่าอะไรที่มันมีผลประโยชน์มันก็ต้องมีการซิกแซกอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็เลยป้องกันการซิกแซกก็คือต้องต้องมีตัวตนจริงๆนะคนที่ทำงานน่ะแล้วก็ต้องมีบัญชีจริงนะเป็นของคุณจริงนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็ต้องไปปีที่แล้วก็เลยได้อยู่พักแค่ประมาณเดือนนิดๆนะคะ แต่ว่าปีนี้ ปีนี้ ปีที่แล้วไม่ใช่ปีนี้ ปีที่แล้วปีที่สองที่ไปทำงานเนี่ยค่ะเราเปลี่ยนโรงแรมนะคะเปลี่ยนโรงแรมไปอยู่ในโรงแรมคาร์ตันเป็นโรงแรมที่ได้เงินเยอะที่สุด ในในเมืองคานนะคะว่าคือเกดอาศัยอยู่ที่เมืองคานนะคะก็คือแวดวงของแม่บ้านเนี่ยเขาก็จะคุยต่อกันเพราะแต่ละคนเนี่ย ก็ไม่ค่อยจะมีใครทำงานแค่แค่ที่เดียว ทุกคนเนี่ยก็จะทำงานกันคือ สองที่สามที่บ้างเพราะทุกคนคือคนต่างด้าว ที่นู่นเราจะเรียกตัวเองตัวตัวของคนอย่างเราเนี่ยเราเรียกว่าคนต่างด้าวนะคะเพราะเราไม่ใช่คนฝรั่งเศสเราจะเรียกว่าคนต่างด้าวฉะนั้น มนุษย์ต่างด้าว <laughs> ไม่ใช่มนุษย์ต่างด้าวคนต่างด้าวที่เข้าไปอาศัยในในในราชอาณาจักรของเขาเนี่ยคือทุกคนจะมีความขยันมากเพราะทุกคนมาจาก มาจาก ดินแดนที่ที่ที่ค่าเงินน้อยกว่าฝรั่งเศสพอทุกคนมาเห็นเงินเดือนที่ฝรั่งเศสทุกคนมีความ active คือภายในปีสองปีคุณสามารถสร้างบ้านซื้อรถได้ที่เมืองของคุณที่ประเทศของคุณ เข้าใจไหมคะฉะนั้นพวกกลุ่มนี้ รวมถึงเกดด้วยโอ้โหพอเห็นเงินแล้วคุณจะตาโตมากคุณก็จะทำงานแบบว่าเหมือนหนูติดจั่นคุณจะทำงานงงงงงงคุณไม่เหนื่อย พอจบสัญญาก็คือเกดทำงานของที่คาร์ตันนี่ประมาณเจ็ดเดือนนะคะก็จบสัญญานะคะก็บินกลับมาไทยเพื่อพักผ่อนนะคะประมาณ อ่ามี มี มีแผนไว้แล้วว่าจะกลับประมาณสิ้นเดือนกุมภานี้นะคะ ก็เป็นการพักประมาณมาตั้งแต่ธันวาธันวามกรากุมภาก็สามเดือนปีปีนี้พักสามเดือนนะคะแล้วก็จะกลับแต่จริงๆเราสามารถพักได้เพราะว่าเพราะว่างานเปิดเดือนเมษาก็จะสามารถพักได้สี่เดือน แต่ว่าเนื่องด้วยว่า จะเปลี่ยนโรงแรมจะไปทำงานพิเศษเพิ่มอีกหนึ่งโรงแรมนะคะก็คือเป็นโรงแรม Eden Rock ที่ได้เงินเดือนมากกว่าคาร์ตันอีกก็คือคือคาร์ตันนี่ได้เงินเดือน ก็คือมากที่สุด ในในในเมืองในจังหวัดนี้จังหวัดคานแล้วนะคะแต่ Eden Rock จะอยู่ที่ที่นีส ที่นีสจะเป็นเมืองใหญ่ติด ติดกับทะเลติดกับโมนาโค นะคะ อันนี้ได้เงินเดือนเยอะกว่า นะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะโพสเรา ถึงแม้ว่าเขาจะเสนอให้เราทำงานตอนกลางคืน ก็จะขอรับโอกาสตรงนี้ไว้ แต่ไม่แน่ใจว่าเขาจะรับหรือเปล่า ก็เลยต้องกลับไป เพื่อทำการสัมภาษณ์งานค่ะ ก็ใจก็จะภาวนาเลยอยากได้งานนี้ค่ะ เพราะว่าเป็น เป็นโรงแรมที่ให้ เงินเดือนเยอะ มากนะคะ เยอะมากค่ะ ถ้าเราสามารถทำเต็มเวลาได้เราได้สองเท่าจากคาตันนะคะ ได้สองเท่าจากคาตัน ก็คือคาตันว่าได้เยอะแล้ว ที่นี่ได้เยอะกว่าคาตันสอง เป็นสอง เท่ากับเราทำงาน double นะคะ แต่ถามว่างานแม่บ้านก็คล้ายกันไหม ถามว่ามันก็คล้ายกัน แต่ก็จะมีความยากง่าย แยกออกไปอีก แต่เกดยังไม่รู้ว่าที่นี่ประมาณไหนก็ต้องไปดูนะคะ แล้วก็ ก็คือไปที่นั่นเราก็สะสมประสบการณ์หลายอย่างเกี่ยวกับ ผู้คนนั่นโน่นนี่อะไรเยอะแยะมากมาย มันเป็นประสบการณ์นะคะ นอกนอกเหนือจากประสบการณ์แล้ว ก็เป็นการ เป็นการเขาเรียกอะไรอะ ขยันถูกที่ <laughs> เพราะว่าได้เงินเยอะนะคะ นี่เป็น นี่เป็นเป้าหมายหลักเลย เพราะว่าใจเกดจริงๆนะอยากมีบ้านสวน ถามว่าเสริมสวยทำได้ไหม เสริมสวยทำได้ แต่ใช้เวลา ไปเรื่อยๆนะคะ ใช้เวลาค่อนข้าง เกดคิดว่าน่าจะเกษียณ ทีนี้เกดอยากมีบ้านสวนก่อนเกษียณ ฉะนั้นเกดก็เลยอ่ะลองดูซิ ใช้โอกาสนี้นะคะ ก็ประสบผลสำเร็จไปสองปีก็ได้มาเพิ่ม แต่ว่ายังไม่ได้บ้านสวน ไปซื้ออย่างอื่นก่อนค่ะ ไปซื้อที่ที่อื่นก่อนนะคะ เนาะ ก็มาเล่าให้เพื่อนๆพี่ๆฟัง ว่า ไปไหนมานะคะ ในช่วงระยะสองปีเนาะ ถ้า ไม่เบื่อก็คอมเมนต์ลงมาเป็นกำลังใจให้เกดหน่อยว่าอยากฟังประสบการณ์อะไรอย่างเงี้ย ช่วงนี้อาจจะไร้สาระนิดนึง เพราะว่าช่วงนี้พอกลับมาก็ทยอยโทรหาลูกค้า ลูกค้าบางคนก็ยุ่งบ้าง บางคนก็ เอ่อ แต่ก็ยังมีความเหนียวแน่นเหมือนเดิม ลูกค้าก็มาทำอยู่ค่ะ แต่ว่าก็จะด้วยความที่ช่างก็จะนี่นี่นู่นนู่น เดี๋ยวไปนู่นเดี๋ยวมานี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะไม่ค่อยได้เปิดร้านเนาะ ไม่ค่อยได้เปิดร้าน พอไม่ค่อยได้เปิดร้านปุ๊บ ลูกค้าก็จะ เซ็งละ เอ้ย ไปทีไรก็ไม่เปิดร้านอะไรก็จะงอนไปนิดนึงนะคะ ต้องขอโทษขออภัยลูกค้าผ่านคลิปนี้ด้วยนะคะ ยังไงก็ยังรักกันเหมือนเดิมเนาะ ก็มาอุดหนุนกันเหมือนเดิมแล้วกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอถ่ายทอดประสบการณ์เพียงแค่นี้ ขอกำลังใจจากเพื่อนๆคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เกดแล้วก็ เกดจะได้มี มีกำลังใจมาเล่าเรื่องประสบการณ์ที่ไปอยู่ที่นู่นมาให้เพื่อนๆฟังเนาะโอเคสำหรับวันนี้สวยทำเองได้สไตล์ซาลอนไปละค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ